ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบไปกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้คุณจะมาทำการพูดถึงและก็แนะนำเกี่ยวกับในส่วนของเทคนิคการเล่นนะคนเล่นยังไงแค่ไม่กี่นาทีนะครับได้รับทั้งทองนะคนนักเตะนะครับผมแล้วก็ไอเทม up level แล้วก็มีไอเทมต่อสัญญาด้วยนะครับก็ใช้เทคนิคยังไงหรือเล่นอีเวนต์ยังไงให้ได้ของรางวัลทั้งหมดที่กล่าวไปนะผมเพียงแค่ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับก็ทำยังไงกันบ้างหรือเป็นเทคนิคยังไงกันบ้างก็มารับชมในคลิปนี้เลยนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันนะทุกคนผมขออนุญาตแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยเลยกันทุกคนก็ก้าวสู่ หกหมื่น sub พร้อมกันนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับที่มุมจอของเราคุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับโอเคนะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้จะมาทำการพูดถึงในส่วนของเทคนิคนะทุกคนเป็นเทคนิคการเล่นนะผมหรือว่าการเคลียร์อีเวนท์ที่รับรางวัลทั้งหมดโดยแค่ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับนั่นก็คือในส่วนของ Match Pass นะทุกคนก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าตอนนี้ในส่วนของ Match Pass นะครับมันมีรางวัลทั้งหมดก็คือมันจะแจกหลังจากที่เราทำการแข่งขันเสร็จทุกคนหรือว่าเล่นจบแมตช์ใดๆทุกคนก็ไม่ว่าจะเป็นแมตช์ไหนก็ตามยกเว้นแมตช์ที่เล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ Match Pass นะผมมันก็จะนับไปหลังจบเกมแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์นั้นทุกคนก็มีของรางวัลเยอะแยะมากมายไม่เป็นในส่วนของนักเตะห้าดาวแล้วก็ทองแล้วก็ไอเทม up level หรือว่าไอเทมต่อสัญญาอะไรประมาณนี้นะครับก็ในคลิปนี้นะครับจะทำการสอนนะทุกคนเทคนิคนะครับใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะผมจะได้ของรางวัลทั้งหมดนี้เลยนะครับก็มันมีทั้งหมด หนึ่งร้อย แมตช์เลยด้วยกันสำหรับในส่วนของ Match Pass นะทุกคนถ้าเกิดว่าเราใช้เวลาการเล่นปกตินะทุกคนให้ครบหนึ่งร้อยแมตช์นะครับก็น่าจะใช้เวลาเป็นวันเลยทีเดียวนะครับผมบางคนก็อาจจะ สองถึงสาม วันเลยด้วยกันนะครับเพราะว่าอาจจะเบื่อบ้างนะคนหรือว่าอาจจะเจอพวกปิดเปิดเน็ตบ้างนะคนหรือว่าไม่ค่อยมีอารมณ์เล่นบ้างนะทุกคนก็อาจจะใช้เวลา สองถึงสาม วันเลยด้วยกันนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับจะทำการสอนเทคนิคนะทุกคนการเล่นหรือว่าการแข่งขันการเล่นอีเวนต์นะครับเล่นยังไงครับทุกคนเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นแต่ว่าได้ของรางวัลทั้งหมดนี้เลยนะครับก่อนอื่นเลยก็เรามาทำการพูดถึงในส่วนของ Match Pass กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็สำหรับ Match Pass นะทุกคนสำหรับการเล่นฟรีหรือว่าช่องแรกนะผมก็มันจะมีการแจกของรางวัลฟรีจนถึงห้าสิบแมตช์เลยด้วยกันทุกคนหรือว่าการแข่งขันเสร็จห้าสิบนัดเลยด้วยกันสำหรับส่วนของรางวัลนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องที่สองการปลดล็อกช่องที่สองผมก็มีการแจกฟรีถึงห้าสิบแมตช์เลยด้วยกันทุกคนหรือว่าสิ้นสุดแค่ห้าสิบแมตช์เท่านั้นนะครับแต่ว่าในส่วนของช่องที่สามนะทุกคนหรือว่าการปลดล็อกพรีเมียมอันสูงสุดนะครับมันมีรางวัลแจกถึงหนึ่งร้อยแมตช์เลยด้วยกันนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยกันนะครับก็สำหรับอีเวนท์ที่เราพูดถึงก็คืออีเวนต์นี้เลยทุกคนก็เป็นอีเวนท์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็กดเข้ามาที่อีเวนต์ทั้งหมดนะครับแล้วก็นี่เลยทุกคนนั่นก็คือ Challenge Event Worldwide Club ที่เป็นรูปของ เอฟ ซี Barcelona นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ทุกคนเป็นอีเวนต์ที่น่าสนใจมากๆนะผมเพราะว่า เป็นอีเวนท์ที่มีกติกาใหม่นะคนเป็นกติกาที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่เข้ามาในเกมนี้สำหรับส่วนของกติกา Golden Goal นะทุกคน ก็คือใครที่ยิงประตูได้ก่อนคนนั้นคือผู้ชนะนะครับทุกคนโอเคก็กดเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวรอโหลดสักครู่นะทุกคน เมื่อเข้ามาแล้วนะผมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับก็กดเลือกอันใดอันหนึ่งได้เลยนะผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็ทำการเคลียร์หมดทั้งสามอันแล้วนะครับก็มาเริ่มที่อันแรกเลยแล้วกันครับโอเคผมก็เมื่อเข้ามาก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับก็เป็นอีเวนท์ทั่วไปนะคนแต่ว่า มันดีตรงที่กติกาของมันนะคนโอเคก็ผมขออนุญาตเปลี่ยนทีมก่อนแล้วกันนะครับ เอาแผนไหนดี เอาวันนี้แล้วกันนะคนก็เป็นการ ผมจัดทีมไว้แล้วนะเป็นทีมที่ผสมไปแล้วกันนะครับเป็น feature ทั้งหมดนะทุกคนไม่มีตำนานนะครับก็มาทำการเล่นให้ดูนะครับมันก็มีทั้งหมดประมาณ สามถึงสี่ เทคนิคหรือว่า สามถึงสี่ วิธีด้วยกันนะครับอ่ะกดจับคู่ไปเลยทุกคน โอเคจับคู่เจอแล้วนะครับก็ มาทุกคนก็กดเล่นไปเลยนะผมเพราะว่าเรา ต้องเร่งรีบในการเคลียร์อีเวนต์ Match Pass นะทุกคนโอเคเข้าสู่เกมนะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะคนย้ำว่าถ้าเราได้เคลียร์ก่อนนะครับ ผมแนะนำเลยว่า เราต้องโชว์ฝีมือของเราครับทุกคนก็คือโชว์ทีเด็ดลูกเขี่ยทุกคนนี่เลยทุกคนก็ผมขอลองก่อนแล้วกันนะครับ มาทุกคน มาชีคิมิกครับ คิมิกเลี้ยงขึ้นมาแทงไปสวยมาดิ แล้ว สวยครับ ไปซ้ายสุดจับทีหนึ่งปั่นโค้งๆเรียบร้อยหนึ่งศูนย์จบเกมทุกคนนี่ ดูดิ สองนาทีเท่านั้นครับทุกคนจบเกมแล้วนะครับ ง่ายๆเลยทุกคน เอออันนี้คือเทคนิคแรกที่ผมเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วก็ไวมากๆนะผมก็เป็นการโชว์ skill ของเราด้วยทุกคนในส่วนของทีเด็ดลูกเขี่ยนะครับ อันนี้คือ อยากให้ทุกคนได้ลองในส่วนของถ้าเกิดว่าเราได้เขี่ยก่อนนะทุกคนเอออยากให้ทุกคนได้ลองนะทุกคนก็ดูสถิตินะทุกคนฝั่งเขายังไม่ทันได้โดนบอลยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ เราได้ทำการครองบอลร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนมีโอกาสยิงหนึ่งครั้งแล้วก็เข้าเลยผมก็เป็นผู้ชนะเลยนะครับแค่นี้ทุกคนอันนี้คือวิธีแรกที่ ผมอยากแนะนำนะผมก็เนี่ยทุกคน ได้รับรางวัลในส่วนของ Match Pass แล้วเดี๋ยวผมก็แค่นี้เองนะครับ เล่นง่ายๆทุกคนใช้เวลาไปแค่สองนาทีในเกมเท่านั้นนะครับก็ได้รับรางวัล Match Pass ไปหนึ่งขั้นแล้วผมก็ผ่านอีเวนต์ด้วยนะครับ และเมื่อผ่านอีเวนต์แล้วทุกคนก็ทำการกดออกมาทุกคนกดออกจากอีเวนต์นะครับแล้วก็กดเข้าไปใหม่ทุกคนทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับอ่ะมาดูครั้งที่สองของเรากันบ้างนะครับว่าเราจะใช้วิธีไหนกันดีนะทุกคนโอเคก็กดจับคู่ไปเลยนะครับ อันที่มันจะช้าก็คิดว่าน่าจะช้าตรงที่จับคู่นี่แหละครับทุกคนเออจับคู่กว่าจะติดนะครับ อ่ะเจอกับทีมอะไรเอ่ย โอ้ทุกคนเป็น full ทีมชาติไทยว่ะน่าสนใจครับทุกคน มาครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งเขาได้เขี่ยบ้างนะครับก็อันนี้เป็นวิธีที่สองนะครับก็คือ เป็นวิธีที่ เราทำการเล่นแบบชิลๆไปทุกคนหรือว่าเล่นแบบ ไม่เร่งรีบนะทุกคน นี่เลยนะครับก็เป็นเหมือนการเล่นปกติสำหรับใครที่ ไม่อยากใช้วิธีที่แบบรีบๆนะคนหรือว่า ไม่ได้เร่งรีบอะไรขนาดนั้นผมก็สามารถเล่นไปก่อนเรื่อยๆได้ทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ มันเป็นกติกา Golden Goal ทุกคนก็คือ ไม่ว่าเราจะยิงได้หรือว่าเราจะเสียประตูนะผมทั้งหมดก็จบเกมเหมือนกันนะครับทุกคนเออก็อันนี้เป็นวิธีที่สองก็คือเล่นแบบชิลๆทุกคนหรือว่าเล่นแบบปกตินั่นทุกคน เออถ้าเรายิงได้เร็วก็จบเร็วทุกคนหรือว่า ถ้าเรายิงได้ช้าเรื่อยๆก็ไม่เป็นไรผมเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ rank หรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับอะไรอยู่แล้วนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอตั้งใจเล่นหน่อยแล้วกันนะครับก็อยากให้จบเกมนี้เร็วๆนะครับมาทุกคนลองโยนดูบ้างแล้วกันนะครับ แล้วหลุดหรือเปล่าสวยมาดิซาร่า ซาร่าหักเข้าซ้ายแล้ว เรียบร้อยทุกคนง่ายๆเลยครับ นี่นะคนอันนี้คือวิธีที่สอนแบบว่าไม่ต้องเร่งรีบอะไรนะคนเล่นแบบง่ายๆเล่นแบบชิวๆนะครับ อันนี้ก็จบเกมเหมือนกันคนก็ได้รับรางวัลเหมือนกันนะครับ นี่ทุกคนเป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆสำหรับอีเวนต์นี้นะคนเป็นอีเวนต์ที่ผมชอบมากๆนะครับ มันเล่นสนุกเล่นไม่เบื่อนะคนเพราะว่า อีเวนต์อื่นนะคนหรือว่าการเล่นแบบอื่นๆนะครับมันก็ใช้เวลาเก้าสิบนาทีนะคนบางคนก็ถ่วงเวลาบ้างนะครับบางคนก็ปิดเบิร์เน็ตบางคนก็กระตุกอะไรประมาณนี้ครับก็เป็นอะไรที่ทำให้เราน่าเบื่อนะคนแต่ว่าอีเวนต์นี้นะครับเนี่ยคน เล่นแค่นี้คนก็ได้รับรางวัลในส่วนของ Match Pass ด้วยทุกคนก็นี่เลยนะครับผมได้รางวัลไอเทมห้าดาวมาแล้วนะครับสำหรับส่วนของการแลก feature ห้าดาวนะคนนี่เลยนะครับมี นักเตะห้าดาวแบบเยอะแยะมากมายที่เราสามารถแลกได้นะคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกองกลางตัวรุกของฟามิงโก้นะผมฮักก็มีนะครับแล้วก็ดูซานวันฮวิดครับทุกคน โบโยซาก้านะครับซาลีบาก็มีครับทุกคนอันนี้คือนักเตะห้าดาวที่เราสามารถแลกได้นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็อีเวนต์ก็ผ่านทุกคนก็ มาดูกันต่อทุกคนอันนี้ก็ผ่านไปแล้วสองวิธีด้วยกันทุกคนหรือว่าสองแบบด้วยกันนะครับก็คือเป็นวิธีที่เราโชว์ skill ทั้งหมดเลยคนหรือว่าวิธีแรกเป็นวิธีที่เราโชว์ skill ลูกเขี่ยนะคนวิธีที่สองก็คือการเล่นชิวๆนะครับทุกคน เออไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ได้รางวัลเหมือนกันนะคนอันนี้ก็อยู่ที่เราจะเลือกใช้แล้วแต่สถานการณ์แล้วกันนะทุกคนโอเคมาดูกันต่อครั้งที่สามนะครับ ก็สำหรับครั้งที่สามนี้นะครับทุกคนเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคนหรือว่าวิธีที่ ง่ายที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดแล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดนะทุกคนมาดูนะครับเนี่ยคนส่งขึ้นหลังมานะครับแล้วก็กลับไปที่ผู้รักษาประตูทุกคน นี่เลยครับผมเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดทุกคนเอ้ามันไม่ยิงว่ะอ่ะอีกทีแล้วกัน เนี่ยทุกคนก็คือการยิงประตูตัวเองนะผมก็เป็นอะไรที่ เร็วสุดๆแล้วก็ง่ายสุดๆแล้วสำหรับอีเวนต์นี้ทุกคนสำหรับในส่วนของใครที่ เร่งรีบนะคนหรือว่าใครที่อยากจะให้มันจบไวๆนะทุกคนก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ ดีที่สุดแล้วทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ rank นะทุกคนมันไม่ได้มีผลอะไรต่อ ไอ ดี ของเราเลยผมเพราะว่ามันเป็นในส่วนของ อีเวนท์ที่เขาจัดมาแบบนี้นะคนไม่ว่าใครจะโดนยิงก่อนหรือว่าใครจะยิงได้ก็จบเกมเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลในส่วนของ Match Pass เหมือนกันนะทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้คือวิธีที่บอกเลยว่าง่ายที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดแล้วครับในส่วนของ การเคลียร์ Match Pass นะทุกคนก็คือการยิงประตูตัวเองนี่นะครับแล้วก็หลายคนสงสัยว่าถ้าเราแพ้หรือว่าถ้าเรายิงประตูตัวเองนะทุกคน เราจะไม่ผ่านอีเวนต์แบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ยังสามารถเล่นได้นะทุกคนบางคนกลัวว่าจะเล่นไม่ได้นะผมก็บอกเลยว่าเล่นต่อได้นะคนนี่เลยนะผมเพียงแค่กดออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่นะทุกคนนี่เลยนะครับง่ายๆนะคนเพียงแค่ทำตามนี้ได้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิธีไหนก็ตามนะคนก็ได้รับรางวัลเหมือนกันนะทุกคน เอออันนี้คือวิธีที่ผมอยากแนะนำในสไตล์ของ ที่ผมเล่นเฉยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้วิธีเดิมๆมันก็น่าเบื่อนะทุกคนเพราะว่ามันต้องเล่นถึงร้อยแมตช์เลยด้วยกันทุกคนหรือว่าร้อยนัดเลยด้วยกันนะครับ อ่ะมาดูต่อครั้งที่สี่กันบ้างนะทุกคนอันนี้เราได้เขี่ยอีกแล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมทุกคน ขออนุญาตใช้ skill ที่เด็ดลูกเขี่ยแล้วกันนะครับเอาใจติดไว้ทุกคน ยังไงอ่ะได้อยู่ครับ มาที่เดลบอย สวย ไปครับ แล้วตัวไกลวิ่งนะทุกคนแทงมาจังหวะนี้แล้วหลุดด้วยครับทุกคนเรียบร้อยครับนี่ครับทุกคนที่เด็ดลูกเขี่ยครับ ใช้เวลาไปสามนาทีเท่านั้นครับทุกคน นี่นะผมก็เป็นการ warm skill ของเราด้วยกันหรือว่าโชว์ skill ของเราด้วยนะผมเผื่อว่า เราไปแข่งกับคนอื่นนะครับก็จะได้ใช้ skill พวกนี้ด้วยผมเผื่อว่า เราจะทำเป็นแบบมืออาชีพทุกคนหรือว่าทำได้แบบชำนาญนะทุกคนโอเค อันนี้คือทีเด็ดลูกเคลียร์นะครับก็ ทำง่ายๆทุกคนเพียงแค่ ถ้าเราได้เคลียร์ทุกคนก็บุกไปเต็มที่เลยนะผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับอีเวนต์นี้นะคนไม่ว่าเราจะยิงได้หรือเราจะโดนยิงนะครับก็ได้รับรางวัลทั้งหมดนะทุกคน นี่นะครับ ง่ายๆคนก็ทำตามนี้ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยแมตช์นะคนก็จะได้รางวัลทั้งหมด ครบหนึ่งร้อยช่องด้วยกันนะคนหรือว่าเคลียร์ Match Pass นะคนภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคนหรือว่าไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้ามันจะช้านะคนมันจะช้าในส่วนของการจับคู่เท่านั้นนะคนในส่วนของการเล่นก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ มาทุกคนแมตช์ต่อมาเจอกับโอ้โหฟูแมนยูว่ะทุกคน ยังไงดี มาครับ อ่าเราได้เคลียร์อีกแล้วทุกคนมาดิ เราได้เคลียร์แบบนี้ก็โชว์ skill เหมือนเดิมทุกคน รอบนี้จะได้หรือเปล่าครับ ยังไงโอ้โหปล่อยบอลมาทุกคน โดโต้กลับดิ โดโต้กลับมาจังหวะนี้ครับ สวย ดักไว้ได้ครับเลวาน เลวานมาที่โมซาร่าโมซาร่าแทงจังหวะนี้ยังไง แล้วไม่หลุดครับ อะไรโดนโยนครับทุกคน จะโดนหรือเปล่าวะเนี่ย เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เลี้ยงขึ้นมาโอ้โหดักไม่ได้วะทุกคน เชโดจะโดนหรือเปล่าวะ แล้ว นิ่มๆเลยครับ โอ้โหผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะผมผมลืมปรับปุ่ม control นะครับแม่ปุ่มคันโยกและปุ่ม control ทุกคนดูดิเกะกะชิบหายเลย ขอโทษด้วยผมก็ผมลืมเปลี่ยนนะทุกคนลืมไปว่าอัดคลิปนะครับเอาแล้วหลุดมาจังหวะนี้ครับทุกคน แล้วง่ายๆผมเรียบร้อยครับชนะไปเป็นที่เรียบร้อยทุกคน นี่ผมเล่นแบบง่ายๆเล่นแบบสบายๆผมก็ แต่ละแมตช์นะคนใช้เวลาแค่สิบกว่านาทีเท่านั้นนะทุกคนบางแมตช์ก็ใช้เวลาแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าวิธีที่ง่ายที่สุดและก็เร็วที่สุดก็คือการยิงประตูตัวเองนะทุกคนแต่ถ้าใครที่ไม่อยากเสียฟอร์มหรือว่าไม่อยากเสียศักดิ์ศรีนะทุกคนก็ใช้วิธีที่ผมแนะนำไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทคนิคลูกเคลียร์นะผมแล้วก็การเล่นแบบชิลๆการเล่นปกตินะทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนก็ไม่ว่าเราจะแพ้หรือเราจะชนะนะครับก็ เราก็ได้รับรางวัลเหมือนกันทั้งหมดนี่นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ แค่นี้ทุกคนก็ตอนนี้นะครับทุกคนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าทุกคนอยู่ที่แมตช์ที่เท่าไหร่กันแล้วบ้างในส่วนของ Match Pass นะครับ โอเคทุกคนก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาหน่อยนะครับว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ที่แมตช์ที่เท่าไหร่กันแล้วบ้างนะทุกคนนี่นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่แมตช์แค่ ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะทุกคนยังไม่ได้เล่นเลยนะผมก็ทำคลิปให้ดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ หลังจากลงคลิปนี้เสร็จแล้วผมก็ทำการเคลียร์จนถึงร้อยแมตช์แน่นอนภายในวันนี้ทุกคนหรือว่าไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นตามที่ผมทำการไล่เรียงในคลิปไปนะครับ ก็อย่าลืมทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ที่แมตช์ที่เท่าไหร่กันบ้างแล้วก็ทุกคนเลือกใช้วิธีไหนกันบ้างหรือใช้ skill ไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ ก็มาแนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับทุกคนในส่วนของการเคลียร์อีเวนต์ของ Match Pass นะผมใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะผมก็ได้รับรางวัลทั้งหมดนะผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแจกทองของ Match Pass นะผมก็การแจกนักเตะฟรีนะผมจะเป็นในส่วนของไอเทมสามดาวนะครับสี่ดาวแล้วก็ห้าดาวคนรวมไปถึงไอเทม up level แล้วก็ไอเทมต่อสัญญาทั้งหมดประมาณนี้นะครับโอเคทุกคนก็เลือกใช้วิธีไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก็อย่าลืม ไปเล่นตามนี้กันได้เลยในส่วนของเทคนิค การเคลียร์อีเวนต์ของ Match Pass ที่ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นแล้วก็ได้รับรางวัลเหมือนกับคนอื่นนะทุกคนหรือว่าได้รับรางวัลทั้งหมดของ Match Pass นะทุกคนจากที่เราใช้เวลา สองถึงสาม วันด้วยกันบางคนก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะคนก็เปลี่ยนมาใช้วิธีนี้นะครับเสร็จแน่นอนภายในวันเดียวเท่านั้นทุกคนเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นทุกคนก็เคลียร์ครบหนึ่งร้อยแมตช์แน่นอนนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับทุกคนก็ก็ใครชอบคลิปแนวนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันทุกคนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับว่าทุกคนใช้เทคนิคไหนกันบ้างหรือว่ามีวิธีไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ที่มุมจอของเราคุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ